เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีลอยกระทงธรรม โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์ ได้นำจุดประทีปโคมเอก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้น้อมถวายพวงมาลัยบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์ และในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่ง ทำใจให้สว่างไสวภายในกลางกายฐานที่ 7 ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้นำกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา และกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นหลวงพ่อทัตตชีโวประธานสงฆ์ได้ลอยกระทงธรรมเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยผู้แทนคณะสงฆ์ คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันลอยกระทงธรรม ณ บริเวณสระเศรษฐีทะเลบุญ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร วัดพระธรรมกาย ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่าน ซึ่งในฐานะที่ทุกท่านเป็นพุทธศาสนิกชน ได้ปรารภเหตุนี้ด้วยการชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ โดยนึกถึงพระรัตนตรัย ทำใจให้หยุดนิ่ง จุดประทีปในกระทง บูชาพระรัตนตรัย ทำถูกหลักวิชา ซึ่งจะได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความบันเทิงใจ และได้อานิสงส์บุญใหญ่อีกด้วยค่ะ
ปกติก็จะเข้ามาลอยกระทงที่วัดพระธรรมกายเป็นประจำนะคะ ก็พิธีกรรมของทางวัดเนี่ยก็จะมีช่วงที่สะสมบุญเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชานะคะ แล้วก็เป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธค่ะ ก็มาที่นี่รู้สึกประทับใจ เพราะว่า ในพิธีกรรมเนี่ยจะมีความสงบแล้วก็ความร่มรื่น รวมถึงการที่เราได้ระลึกถึงบุญระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ การลอยกระทงที่นี่เนี่ยจะไม่มีเสียงดังอึกทึกคึกโครม หรือว่ามีพิธีรื่นเริงอะไรนะคะ เราจะนึกถึง การทำบุญเป็นหลักนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สงบแล้วก็ได้บุญจริงๆค่ะ ที่วัดในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่ได้มาร่วมพิธีกรรมทุกคนต่างนึกถึงบุญแล้วก็มาร่วมลอยกระทงอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็มีความสงบรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขความอิ่มเอมใจมากค่ะ เพราะว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในวันนี้นะคะ
เนอกจากนี้วัดพระธรรมกายยังได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ยอด 7,844,555,555 จบ เนื่องในวันลอยกระทง โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ได้จุดโคมประทีปเอก และในโอกาสนี้ท่านได้อ่านทบทวนโอวาท
ได้ลอยกระทง
ถึงความสำคัญของวันลอยกระทง
ยาย
ซึ่งในวันนี้
ตอนที่ท่านยังแข็งแรง
เราจะลอยบาปออกไปจากใจด้วยการสาธยายบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
คุณยายท่านบอก หลวงพ่อ เดี๋ยวมาลอยกับยาย
และยังเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญ
ชาติต่อไป
คือเป็นวันที่ใครคนหนึ่งได้เจอกับคุณครูไม่เล็ก
จะได้ไปปราบมารด้วยกัน
ตั้งแต่วันลอยกระทงปีพุทธศักราช
ท่านพูด
2509 จนถึงวันนี้
เพราะฉะนั้น
วันลอยกระทงปีพุทธศักราช 2568 ครบรอบ
ถ้าวันเพ็ญเดือน 12ทีไร หลวงพ่อจะนึกถึง
59 ปี เพราะมีวันนั้นจึงทำให้มีวันนี้ เพราะจุดเริ่มต้นจากการที่เจอกัน เป็นเหตุให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น
อีกทั้ง
ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้ลั่นระฆังทองระฆังธรรมจำนวน 59 ครั้ง จากนั้นประธานสงฆ์ได้เมตตาแจ้งเป้าสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด 8,000 ล้านจบ เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันพุธที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้สั่งสมบุญร่วมกัน พร้อมทั้งขอให้ทุกคนได้ชักชวนกันมาสวดเยอะๆ และสวดให้ถูกหลักวิชา เพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวโลกทั้งหลายเพื่อที่ทุกท่าน
กาย วาจา
ในโลกใบนี้จะได้บุญกันทุกท่านค่ะ
ให้ประสบแต่ความสุข